แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งครับกับเกมนี้ฮะ Sifu ฮัสซ่าอืมเออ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 เฮ้ยเจ้าเจ้าโอ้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  โอ้ยอะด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 ะเอ้ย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 เรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ เอาเอาเอา เอาจริงผมก็ไม่อยากไม่อยากโม้นะว่าผมเล่นเกมนี้เก่งขนาดไหนคือชอบแล้วไม่พอนะคือเล่นเล่นเก่งมากด้วยไปลุยด่านแรกเราอยู่กันในเกมเฮ้ยเราอยู่กันในโหมดเราอยู่กันในด่านอยู่อยู่ไหนปะเนี่ยตอนเนี้ย มาฮะด่านแรก มาลุยมันไม่ยาก บอกเลย มาผิดที่แล้วไอ้หนูเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไอ้มันเดี๋ยวมันกันไงอะอ๋อ spacebar เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เล่นนาน เข้ามาดิยังไม่เคยลืมบอกเลย execution ไปปอแปะปอแปะปอแปะ S ต่อยทีบแล้วไอ้กด E กันทำไมวะ มันจำเกมไหนมาวะเนี่ยเออมันอยู่ผิดที่ไงเฮ้ยเฮ้ย เคาน์เตอร์ parry บล็อกเข้ามาอะไรก็ไม่รู้หมดหมดแล้ว execution มา wave ที่สามมาฮะตบด้วยไม้กระบอง เฮ้ยพี่แน่นมา พี่แน่นมาพี่แน่นมาแล้วยังไงฮะกด focus mode ขึ้นมา เคกกระหม่อมเข้ามาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยพี่แน่น พุ่งไปโอ้เอ้ยหลบได้ เฮ้ยเอ้ยหลบได้มาดิ ต่อยมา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  ต่อยมา เฮ้ยหลบขึ้นมา นี่ อย่าจับผมครับ อย่าจับผมอย่าจับผมเฮ้ยอุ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 ้ยเดี๋ยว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 ก่อนจะแตกแล้วก่อนจะแตกแล้ว เฮ้ยหลบ เดี๋ยวก่อนจะแตก อันนี้ warm อันนี้ warm อ่ะอันนี้อยู่ในขั้น warm หนักโอ้ โอ้โอ้โอ้แม่ง combo โอ้โหมันเจ็บเหลือเกิน อย่าจับผมอย่าจับผมอืมได้จับทุกคนอยู่แล้ว เตะตัดขาไปต่อยสองทีให้แค่นี้สามทีเดี๋ยวขาดทุน โอ้โอ้ เฮ้ยอย่าพี่แน่นทีละคนทีละคนเรียงเรียงกันเข้ามาอย่า อย่าต่ออย่ารัดคิวอย่าอย่ารัดคิว หมดแล้วเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วอืมอืมอืม เคยทำมาที่ยี่สิบสามก็ถือว่าเราเราผ่านแล้วกัน <laughs> มาฮะด่านสองโตบอกเลยว่ามันมาก มันมากโคตร Street Fighting Club นะครับผมเคยทำเวลาสูงสุดไปที่สองนาทีแล้วกันหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าปัดไปเป็นสองเลยแล้วกันนะถ้าจะได้สามดาวนี่ต้องหนึ่งนาทีสี่สิบเลยนะทุกคนไม่มี modify ครับสบายบอกเลยว่าสบายรอบนี้สบาย คือจริงๆแล้วผมกะเก็บสามดาวไว้เล่นให้คนดูไงอ่า เข้าใจปะไปทำเวลา ทำเวลาทำเวลาไม่ตัดขาไปก่อนทำเวลา ไปต่อยต่อยหนักเลยแล้วกันโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันไงลืม เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งคนเสร็จเราไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเร็วช้าช้าแล้วช้าแล้วหลบต่อยกระแทกหน้า ไม่ execution คนนี้คนคนนี้ต่อ มาเร็ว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 เรียงแถวเข้ามา ปองแปงปองหลบปองแปง เฮ้ยไหวไหวมาไหวไหวปะวะ <laughs> เหลือแค่นิดเดียวเองอะ เหลือนิดเดียวเองอะมันยังสี่ wave เลย โอ้สาม target โอ้มันจะทันไหมเนี่ยเฮ้ย มันหลบพอดี ฮะเฮ้ยเค้ก ทันปะวะผมไม่ทันแน่เลยอะ เฮ้ยลาดลาดลาดแล้วลาดแล้ว จกตา เฮ้ยเอ้ยทันโอ้ ทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> ทำได้ครั้งเดียวนะอย่าให้ทำอีกนะทำไม่ได้แล้วโหมดต่อไปครับเขาบอกว่า your guard is อ่า ignore นะครับอ่าจะกดได้แค่ parry นะ จะกันยาวไม่ได้นะครับกดได้แค่ parry กับหลบเท่านั้น นะครับผมแล้วก็ enemy เนี่ยจะ damage คูณสองเลยเหรอ แต่ถามว่าเรากลัวหรือเปล่า ไม่อยู่แล้ว รู้สึกว่าถ้าจะให้ได้สามดาวห้ามตายเกินอายุห้าสิบหก แสดงว่าให้มาน่าจะสักห้าสิบห้าสิบห้าสิบห้าไม่ก็ห้าสิบหกอ่ะ ก็เอาง่ายๆคือห้ามตายอ่ะมา damage คูณสองเหรอหลบได้อย่างเดียวกันไม่ได้โอเค แต่ไม่มีเวลานะถือว่าสบายปะวะ โอ้ อะอะอืออืออะอะจะอะอะอะเอ้ยหลบท่านี้จำได้ ต่อยท้องเตะ เอ้ยเอออย่าเออเออ เดี๋ยวตาย มา เฮ้ยไอ้นี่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  นี่ ต่อยท้องเตะต่อยท้องเตะโอ้ combo ขี้โกง combo ขี้โกง เฮ้ยหลบ นี่ไง execution ปอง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  ปองหัว ตัดขาครับ ต่อยต่อย ปองปอง หลบ <gasps> สามดาว เล่นหลังไมค์ผมไม่ได้นะสามดาวอ่ะ <laughs> เฮ้ยพออัดคลิปแล้วมันเล่นได้เฉยเลยคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเอง